วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกณัฐ อินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวรรณผู้บัญชาการทหารอากาศนำคณะผู้แทนกองทัพอากาศและผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนำนายนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานแก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำไปใช้ในการผลิตเครื่องมือกู้ภัยประเภทตัดทางสำหรับช่วยเหลือประชาชนในโอกาสนี้นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าวด้วย นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพงศักดิ์เกตสวัสดิวงศ์อดีตผู้อำนวยการสมาคมสโมสรไลออนสากลนำคณะสมาชิกสโมสรไลออนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ในโอกาสนี้นายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิรพินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานกุญแจหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตแบบจำลองหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบดังกล่าวด้วย